สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 25 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่แอดมินตื่นขึ้นมาก็พบกับข่าว เศร้านะครับ ทอสถิตในดวงใจตราบชั่วนิรันดร์นะครับ เมื่อวานนะครับผม 24 ตุลาคม 2568 นะครับ ฟ้าผ่ากลางใจปวงชนสำนักพระราชวัง ประกาศนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตเมื่อเวลา 21:21 น.นะครับด้วยพระอาการสงบนะครับสิริพระชนมพรรษา ปีที่ 93 นะครับของพระองค์นะครับ ก็เราปวงชนชาวไทย นะครับขอน้อมรำลึก ถึงท่านนะครับตราบชั่วนิรันดร์นะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับเช้าวันนี้ ตี 5:47 น.นะครับวันที่ 25 ตุลาคม 2025 นะครับ เรามาพบกันอีกครั้งนะครับฟังกันเพลินๆฟังกันด่วนๆนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้ มีคู่ไหนบ้างนะครับเมื่อคืนนี้มีคิกออฟกันไป1คู่นะครับ ที่เอลโรดนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าขุนค้อนจากลอนดอนไปได้2-1นะครับ ก็ส่งผลให้ลีดยูไนเต็ดเก็บ3แต้มเต็มไปได้นะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับ นูโน่นะครับนูโน่ทำทีมยังไม่ชนะครับตั้งแต่ย้ายมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ก็ทำให้เวสต์แฮมเนี่ยยังจมอยู่ท้ายตารางนะครับอยู่รองบ๊วยเช่นเดิมนะครับก็อยู่เหนือวูฟแฮมตันมาน้อยนึงว่างั้นนะครับ ก็ ทำให้เก้าอี้ของนูโน่เริ่มร้อนอีกแล้วนะครับหลังจากเวสต์แฮมเนี่ย แยกทางกับ พอตเตอร์ไว้นะครับ ก็ นูโน่เข้ามาทำทีมแทนก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับยังไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ มาดูวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับมาดูวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีคิกออฟกันอยู่4คู่5คู่ไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่า มีตี 2 1คู่ก็คือคู่สุดฮอตนะครับลิเวอร์พูลนะครับ ที่หยุดสถิติ แพ้รวด4นัดมาได้นะครับไปเดินทาง ไปเล่น UCL ถล่มแฟรงก์เฟิร์ตไป5-1นะครับที่เยอรมันนะครับก็หยุดสถิติ อันน่าหวาดเสียวลงไปได้นะครับน่าหวาดเสียวสำหรับอาร์เนอร์สล็อตนะครับ อาร์เนอร์สล็อตว่าก็ถ้าเจอไปอีก5นัดโอ้ไม่ไหวแล้วไงทั้งแฟนบอลทั้งผู้บริหารไม่น่าจะไหวแล้วลงทุนไป400กว่าล้านปอนด์ในปีนี้นะครับ ก็จะมาแพ้5นัดรวดเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยต้องผิดพลาดอะไรบางอย่าง หรือผิดพลาดหลายๆอย่างแล้วอะไรประมาณนี้ เรามาดูนะครับ การแข่งขันคู่แรกของวันนี้นะครับ มดทำไม ขึ้น มือขึ้นอะไรของแอดมินต้องขออภัยนะครับแหมกำลังพูดมันๆเลย มดมันก็มากัดนะครับ กัดมันก็เป็นตุ่มมันก็คันทีนี้ทั้งเจ็บก่อนแล้วก็คันก่อนแหม <laughs> ก็กราบขออภัยครับ ไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนเลยนะครับ คู่แรกนะครับเชลซีนะครับสิงโตน้ำเงินครามนะครับต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์นะครับ 21 นาฬิกานะครับ ผลงานในนัดล่าสุดของ เชลซีนะครับ ก็ สุดฮอตนะครับเปิดบ้านถล่ม ขออภัยครับไปเยือนฟอเรสต์นะครับที่ถิ่นซิตี้กาวเมื่อนัดที่แล้วถล่มฟอเรสต์ไป3-0ด้วยฟอร์มอันงดงามเลยครับโอ้ฟอร์มร้อนแรงครับ ก็ ทำให้เชลซีนะครับอยู่อันดับ 5 ของตารางนะครับมี 14 แต้มนะครับแข่ง 8 ชนะ 4 เสมอ 2 และแพ้ 2 นะครับนี่คือผลงานของเชลซีล่าสุดนะครับ ส่วนผู้มาเยือนครับซันเดอร์แลนด์ก็ฮอตเหมือนกันนะครับสุดฮอตเหมือนกันนะครับน้องใหม่น้องใหม่เนี่ยสุดฮอต ทั้งหมดเลยครับ ซันเดอร์แลนด์นะครับผลงานล่าสุดเนี่ยเอาชนะวูฟทีมจากบ๊วยของตารางไว้ได้2-0คาดว่าวูฟเนี่ยปล่อยตัวดีๆไปเยอะนะครับ ก็ส่งผลให้ผลงานไม่ดีครับอาจจะตกชั้นเป็นตัวเต็งที่จะตกชั้นนะที่แน่ๆครับในครึ่งฤดูกาลเนี่ย เฟสแรกของฤดูกาลเนี่ย มีจมท้ายตารางยาวๆว่างั้นนะครับ ก็ซันเดอร์แลนด์นะครับเก็บ3แต้มที่สเตเดียมออฟไลท์ในนัดล่าสุดมาก็ทำให้อันดับตารางคะแนนของซันเดอร์แลนด์แมวดำเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่7นะครับ ชนะ4เสมอ2แพ้2นะครับมีอยู่14แต้มนะครับสำหรับแมวดำนะครับอันอยู่อันดับ7นะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสเปอร์เลยนะครับนั่น ไปคู่ที่3ประจำสัปดาห์หรือคู่ที่2ของวันนี้นะครับ ไปที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับนิวคาสเซิลนะครับเวลาเดียวกันนะครับ3ทุ่มตรง ต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยนะครับฟูแล่มนะครับ ดูผลงานของนิวคาสเซิลในนัดล่าสุดนะครับ ผลงาน ในนัดล่าสุดของนิวคาสเซิลเนี่ย ไม่ดีครับไปแพ้ไบรตันที่เอเม็กซ์สเตเดียมไป1-2นะครับ ทำได้แอดดี้ฮาวนะครับอันดับตาราง ของนิวคาสเซิลนะครับ หล่นไปอยู่ท้ายตารางนะครับครึ่งท้ายของตารางเลยครับอันดับที่15นะครับซึ่งต่างจาก ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับไม่ฮอตนะครับนิวคาสเซิล แข่ง8ชนะ2เสมอ3และแพ้3นะมีอยู่9คะแนนนะครับนี่คือ นิวคาสเซิลนะครับไม่ดีเท่าไหร่เลยครับ ส่วน ผู้มาเยือนนะครับ ฟูลแลมนะครับก็ไม่ได้ ดีเดย์ไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับอยู่อันดับข้างใต้นิวคาสเซิลนะครับมีอยู่8คะแนนนะครับอันดับที่16นะครับ แข่ง8ชนะ4เสมอ2แพ้4นะครับมีอยู่8แต้มเท่านั้นเองนะครับนิวคาสเซิลใน2ทีมนี้ <laughs> ถ้าเทียบผลงานฤดูกาลที่แล้วแล้วโหไม่ดีเอาซะเลยครับโดยนัดล่าสุดของฟูลแลมนะครับ แพ้กับอาร์เซนอลไป0-1นะครับ นี่แล้วฟูลแลมเจออาร์เซนอลเนี่ย ชนะยากนะครับวันนั้นแอดนั่งดูอยู่ครับแอดมินนั่งดูอยู่อาร์เซนอลไม่ได้เต็มร้อยนะครับคาดว่าจะ เก็บตัวไว้ UCL ก็ ไปถล่มเขาอีกแล้ว5-1ถ้าจำไม่ผิดนะครับอาร์เซนอลนะครับก็ไม่ได้เล่นเต็มสูบนะครับกับฟูลแลมในวันนั้นนะครับไป เฉือนเอาชนะ ฟูลแลมที่คาเวนคอตเทจมาได้นะครับเก็บ3แต้มไปได้นะครับของอาร์เซนอลส่วนฟูลแลมก็ยังต้องลุ้นกันยาวๆเลยครับ ไปคู่ต่อไปครับปีศาจแดงนะครับโอ้แมตช์ที่แล้วโชว์ฟอร์มหรูครับ ในรอบ9ปีนะครับ เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้2-1ยอมรับนะครับว่าลิเวอร์พูลห่วยห่วยห่วยมากเลยวันนั้น โดยเฉพาะลูกที่2นะครับฟานไดหลุดตำแหน่งทั้งสองลูกเลยครับฟานไดยอมรับนะครับหลุดตำแหน่งทั้ง2ลูกเลย เหมือนจะยังไม่รู้ใจกับเคอร์เคสนะครับทางกาบซ้ายยอมรับจริงนะครับยอมรับจริงๆว่า เสียประตูตรงจุดนั้นเป็นบ่อน้ำมันแบบ ซาอุดิอาระเบียเรียกพี่หรอว่างั้นนะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเจ้านกนางนวลครับไบรตันนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผลงานล่าสุดของไบรตันนะครับ เจ้าผู้มาเยือนนะครับเจ้านกนางนวลเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้2-1นะครับที่เอเม็กซ์สเตเดียมนะครับทำให้ ไบรตันนะครับวิ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่10ของตารางนะครับกึ่งกลางของตารางเลย12แต้มนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด8นัดชนะ3เสมอ3แพ้ไปซะ2นะครับ เป็นรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจ้าบ้านแค่แต้มเดียวนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้นะครับ ก็ส่งผลให้อันดับของตารางคะแนนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิ่งมาอยู่อันดับที่9นะครับแข่ง8ชนะ4เสมอ1แพ้3นะครับมีอยู่13แต้มนะครับขอให้ชนะนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาตรงนะครับความคิดของแอดมินนะครับรอปีศาจแดงให้ขึ้นไป top five นะครับไม่ขึ้นไปสักทีนะครับ โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลุ้นตกชั้นอยู่โซนตกชั้นแต่ไม่ตกชั้นนะครับแต่ว่าอยู่อันดับที่16 17อะไรประมาณนี้ครับ หากว่าผลงานของรูเบน อโมริมไม่ปังในฤดูกาลนี้เนี่ย ก็คาดว่า <laughs> ปิ๋วไปกันนะครับแต่ว่าโชว์ฟอร์ม ในศึกแดงเดือดเอาชนะ ลิเวอร์พูลไปได้2-1ความคิดเหล่านั้นก็จะค่อยๆจางไปนะครับค่อยๆจางไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ขอให้ทำมาผลงานดีๆนะครับแอดมินนั่งรอลุ้นอยู่ครับถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ปรับกันกับลิเวอร์พูลนะแต่แอดมินก็แอบเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ไปอยู่ top five ครับให้ไปบดกันอยู่ตรงนั้นนะครับอย่ามาบดแล้วแบบโอ้โหมันห่างกันเกินไปอะไรประมาณนี้แต่เวลาเขามาเจอกันเนี่ย เอาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบง่ายๆได้เหมือนเดิมแล้วอะไรประมาณนี้นะครับสถิติกันเจอกันมา 2-3 นัดเนี่ย โมเมนตัมจะมาทางปีศาจแดงเสียด้วยซ้ำไปนะครับ นี่คือคู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ด ต้อนรับการมาเยือนไบรตันเจ้านกนางนวลนะครับ ข้ามไป ขึ้นต่อวันอาทิตย์นะครับตี 2นะครับกับวันนี้นะครับตี 2นะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับจะเปิด Gtech Community Stadium ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ จากเคยอยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับลิเวอร์พูลก็อยู่อันดับที่ 2หล่นมาอยู่อันดับที่ 4 และขณะนี้นะครับไปดูเจ้าบ้านก่อนนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ไปดูอันดับตารางคะแนนของเบรนท์ฟอร์ดก่อนอยู่อันดับที่ 14 นะครับมี 10 แต้มนะครับแข่ง 8 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับ เป็นรองลีดนะครับ อยู่แค่แต้มเดียวนะครับ นัดล่าสุดนะครับของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเฉือนเอาชนะ สบายๆเลยครับกับเวสต์แฮมมา2-0นะครับที่ลอนดอนสเตเดียมไปเยือนด้วยนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ หลังจากเก็บ3แต้มได้ก็โอ้โหวิ่งขึ้นไปอยู่เขาเรียกว่าตรงกลางตารางเลยครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมที่เขาเรียกว่าลงทุนน้อยนะครับแล้วเอามาปั้นนะครับแล้วก็ขายอะไรประมาณนี้ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเปลี่ยนแปลงทีมไปเยอะนะครับหลังจากโทมัสแฟรงก์ออกไปเนี่ยตัวหลักๆก็ ย้ายทีมออกไปเยอะแล้วก็รวมทั้ง วิธีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เอาผู้ช่วยของโทมัสแฟรงค์นะครับขึ้นมาคุมทีมก็ ทำให้เบรนท์ฟอร์ดผลงานนะครับแอดมินถือว่าดีนะครับดีมากๆเลยคาดว่าจะดีกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ต้องใช้ตัวเด่นตัวดังมากอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายได้ผลงานขนาดนี้ก็สุดยอดนะครับก็ดูว่า กัปตันทีมอดีตกัปตันทีมนะครับ จอร์แดนแอนเดอร์สันนะครับแล้วก็มีลิเวอร์พูลอีกหลายตัวนะครับ ที่อย่างน้อย4คนนะครับที่มาอยู่ในเบรนท์ฟอร์ดนะมาเจอกับทีมเก่านะครับทีมลิเวอร์พูลผลงานจะเป็นเช่นไรโปรดติดตามนะครับโปรดติดตามแล้วระดับมืออาชีพเนี่ยไล่ฟัดกันอย่างนัวเนียกันอยู่แล้วแหละ คุกวงในกันอยู่แล้วแหละ ลิเวอร์พูลนะครับ ผลงานไม่ดีครับแพ้3นัดรวด จากสถิติแพ้4นัดรวด3นัดรวดมาแพ้ที่เนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับ3นัดติดๆนั้นไม่เคยมีเลยครับโอ้3นัดติดต้องโอ้โหย้อนไปนู้นนะโอ้สงครามโลกครั้งที่2ก่อนสงครามโลกครั้งที่2หรือเปล่าแอดมินไม่แน่ใจนะครับ ก็อยู่ที่4ครับหล่นลงมาที่4นะครับมี15แต้มนะครับ15แต้มตั้งแต่3นัดที่แล้วนะครับก็ยังแต้มก็ไม่ไปไหนเลยถ้าจะหากว่าจะนัดที่4ก็ว่ากันไปนะครับโดนแซงลงไปอยู่อันดับที่8ที่9เลยนะครับทีนี้ หวังว่าจะเก็บแต้มได้นะครับลิเวอร์พูลนะครับแข่ง8ชนะ5แพ้3นะครับมีอยู่15แต้มนะครับผลงานไม่ดีครับผลงานไม่ดีของลิเวอร์พูลนะครับใน ช่วง 4-5 นัดหลังเนี่ยฮะไม่ดีเลยก็ นัดที่แล้วทำศึกแดงเดือดก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมัน1-2 คาถิ่นแอนฟิลด์เลยนะครับแพ้อีกไม่ได้นะครับแพ้อีกไม่ได้นะครับแต่มันต้องมาบ้างนะครับต้องมาบ้างนะครับ คู่ต่อไปนะครับ ไปวันอาทิตย์ 21 นาฬิกานะครับ 3 ทุ่มรวดเลยครับ4-5 คู่เลยครับ อีกคู่หนึ่งเป็นคู่ดึกนะครับ 5 ทุ่มครึ่ง เอาคู่ 3 ทุ่มคู่แรกก่อนนะครับ บ๊วยตารางนะครับจะเปิดโมลินิวสเตเดียมนะครับวูฟแฮมตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่นะครับเบอร์ลี่นะครับ ดูผลงานล่าสุดของวูฟนะครับไม่ดีนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นการลดขนาดของทีมแล้วก็ เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับแพ้กับซันเดอร์แลนด์ไป นัดที่แล้วไป0-2นะครับที่สเตเดียมออฟไลน์นะครับ ทำให้ตารางคะแนนก็ยังอยู่ที่2คะแนนนะครับจะเหมือนแอสตันวิลล่าขออภัยเหมือนกับเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลที่แล้วหรือไม่ครับโปรดติดตามกันยาวๆนะครับ ที่ได้แอดมินเดาว่า จนถึงปีใหม่นะครับวูฟก็คงยังไม่ดีขึ้นนะครับ แข่ง8นะครับเสมอ2แพ้6นะมีอยู่2แต้มนะครับบ๊วยของตารางเลยนะครับสำหรับวูฟแฮมตันนะครับ ส่วนเบอร์ลี่นะครับ ผลงานล่าสุดของเบอร์ลี่นะครับ น็อกลีดยูไนเต็ดมาได้2-0นะครับในนัดที่แล้วแหละแล้วก็ลีก็มาชนะเวสต์แฮมได้ในคู่เมื่อคืนนะครับเตะก่อนชาวบ้านเขาโอ้2-0ก็แต่นัดล่าสุดเนี่ย เบอร์ลี่เนี่ยเอาชนะลีดมาได้เนี่ยเก็บ3แต้มมาได้ทำให้เบอร์ลี่เนี่ย หนีโซนตกชั้นมาอยู่อันดับที่17นะครับเหนือฟอเรสต์อยู่2แต้มนะครับ ก็ยังอยู่ในโซนสีเหลืองว่างั้นนะครับ สถิติทั้งหมดก็แข่ง8ชนะ2เสมอ1แพ้6นะครับ7แต้มนะครับก็ยังต้องทำงานหนักอยู่นะครับสำหรับเบอร์ลี่ ไปคู่ต่อไปนะครับอาร์เซนอลปืนใหญ่นะครับ ทีม จ่าฝูงนะครับ แอดมินให้เต็ง2นะครับแต่ว่าทาง ซุปเปอร์คอมให้เต็ง1นะครับด้วยคะแนนจำไม่ได้ละเท่าไหร่ไม่แน่ใจก็คงจะ 50% ขึ้นนั่นแหละ ต้อนรับการไปเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับไม่น่าจะเป็นงานยากอะไรครับคริสตัลพาเลสเนี่ยออกทะเลละเริ่มหมดโปรแล้วครับ โอลิเวอร์การ์เนอร์เริ่มหมดโปรหรือเปล่าแล้วก็แพ้ติดกันมาละเก็บแต้มไม่ได้มา สักพักหนึ่งละ ก็ผลงานของอาร์เซนอลนะครับ ในนัดล่าสุดเนี่ย โชว์ฟอร์มแบบ 60% ถึง 70% เสียด้วยซ้ำไม่เกินนี้หรอกที่เอาชนะฟูลแลมที่คาเวนคอตเทจไปได้1-0นะครับ ก็ทำให้ อันดับตารางคะแนนนะครับ เป็นที่1นะครับมี19แต้มขอให้อาร์เตต้านะครับไปให้ถึงฝั่งฝันสักทีนะครับก็ทำงานหนักมา 3-4 ฤดูกาลละ แข่ง8ชนะ6เสมอ1และแพ้1แค่นั้นเองนะครับมีอยู่19แต้มนำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับหนึ่งในนัดที่แพ้ก็ไปแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ1-0นะครับโดยการยิงของโซบอสไลน์นะครับในระยะประมาณ อย่าว่า30หลาเลย20กว่าหลาเนี่ยแหละครับ ก็บอลสายๆไปหน่อยแล้วก็เสียบเสาเข้าไปนะครับนะเป็นลูกตั้งเตะนะครับนอกเขตโทษนะครับ อาร์เซนอลนะครับนั่นคืออาร์เซนอลไปดูคริสตัลพาเลสนะครับ คริสตัลพาเลสในนัดล่าสุดนะครับเสมอกับบอร์นมัธมา3-3นะครับที่เซลเฮอร์ปาร์คแบบจวนเจียนจะแพ้นะบอร์นมัธตามไปก่อนนะครับ2-0ในครึ่งแรกนะครับแต่ก็กลับมาได้นะครับเก็บ1แต้มอันมีค่าไปได้นะครับ แต่โดยภาพรวมนะครับคริสตัลพาเลสเนี่ย จากอยู่ top three อยู่ดีๆก็หล่นลงมา top อยู่ในอันดับที่8นะครับมี13แต้มนะครับโดย2นัดล่าสุดเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับ ก็มี13แต้มนะแข่ง8ชนะ3เสมอ4แพ้1นะครับ โดยยูโรป้าครับเดินทางไปก็แพ้อีก1นัดนะครับก็3นัดล่าสุดก็ยังเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับของคริสตัลพาเลสนะครับแพ้ไปสัก2นัดละ ก็มาเจออาร์เซนอลนั้นไม่ใช่ของง่ายนะเราไปเยือนที่ ถิ่นปืนใหญ่ที่ อิมิเรตด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะ ไปเก็บแต้มจาก อิมิเรตสเตเดียมออกมาได้นะครับไปคู่ต่อไปนะครับคู่เอก แอดมินให้เป็นคู่เอกนะครับประจำสัปดาห์นี้เลยครับแอสตันวิลล่าครับจะเปิดวิลล่าปาร์คต้อนรับการไปเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 21 นาฬิกานะครับ สำหรับแอสตันวิลล่าเนี่ยฟอร์มเริ่มมาแล้วครับ อาร์เมรี่ถือว่าเข้าเป้านะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยนัดที่แล้วนะครับไปเก็บ3แต้มได้ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับโดยการน็อกสเปอร์ไปได้2-1นะครับ ส่งผลให้แอสตันวิลล่าเนี่ย วิ่งจากท้ายตารางวิ่งขึ้นมา อยู่อันดับ ขออภัยครับ อะไรติดคอก็ไม่รู้ อยู่อันดับที่11นะครับมี12แต้มนะครับ จากสถิติทั้งหมดชนะ3เสมอ3แพ้2นะครับ12แต้มเนี่ย3นัดล่าสุดเนี่ยอาร์เมรี่ทำแอสตันวิลล่าชนะรวดเลยนะครับ5นัดล่าสุดนี่ก็คือเสมอ2ชนะ3โอ้ผลงานดีครับ จากผลงานไม่เอาอ่าวเลยครับหลังจากเสมอซันเดอร์แลนด์วันนั้น ตบหัวเป้เลยอาร์เมรี่นี่เดินเข้าห้องพักเดินเข้าห้องแต่งตัวก่อนเลยครับยังไม่หมดเวลานะครับในแบบเสมอซันเดอร์แลนด์เป็น1-1ในแมตช์นั้นเนี่ยซันเดอร์แลนด์เหลือผู้เล่นแค่10คนด้วยอะไรประมาณนี้ที่สเตเดียมออฟไลท์นะครับสุดท้ายก็ กลับมาได้นะครับชนะ3นัดรวดนะครับหวังว่าจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับในเกมนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผู้มาเยือนนะครับ สำหรับผู้มาเยือนในนัดนี้แหมก็ เป๊ปกาวิโอลากลับมาหรือยังเอ่ยหลังจากที่ออกทะเลตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับอยู่อันดับที่2ของตารางนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด8ชนะ5เสมอ1แพ้2นะครับ16แต้มนะครับเป็นรองจ่าฝูงคืออาร์เซนอลอยู่3แต้มนะครับสถิติ5นัดล่าสุดเนี่ย ชนะ4เสมอ1โอ้โหสุดยอดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับถือว่าไปต่อได้หรือไม่นะโปรดติดตามนะครับเนื่องจากว่าการแข่งขันทั้งหมดอ่ะ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอาจจะยังไม่เจอทีมแข็งแกร่งหรือไม่นะครับนัดนี้เจอแอสตันวิลล่าเป็นตัววัด KPI ไปในตัวก็แล้วกันหรือไม่นะครับแอสตันวิลล่าจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับสำหรับเป๊ปกาวิโอลาในนัดนี้นะครับ ก็ย้อนไปนัดที่แล้วปีฤดูกาลที่แล้วนะแมนซีกับอาร์เซนอลเนี่ยออกทะเลนะครับแมนซีนะครับ กลับมาหรือไม่ นัดนี้ติดโปรดติดตามนะครับถือว่าเป็นคู่เอกนะครับ3 ทุ่มเช่นกันนะครับ3 ทุ่มเช่นกันนะครับ ไปที่วิตาลิตี้สเตเดียมครับบอร์นมัธนะครับ ว่ากันว่าในรอบ75ปีหรือประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยผลงานณขณะนี้ดีที่สุดสำหรับสโมสรเลยครับบอร์นมัธนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน Nottingham Forest นะครับทีม ที่อยู่ในโซนตกชั้นนะครับ Nottingham Forest เริ่ม Forest นี่เริ่มมาหรือไม่นะครับยังไงก็โปรดติดตามนะครับ Nottingham Forest <laughs> บอร์นมัธนะครับสถิติล่าสุดนะครับเอาไปนัดที่แล้วก่อนกันแล้วกันนะครับผลงานของนัดที่ผ่านมา บอร์นมัธเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับเสมอกับคริสตัลพาเลซไป3-3แบบน่าจะเก็บ3แต้มได้แต่ก็เก็บมาได้แค่แต้มเดียว อยู่อันดับที่3ของตารางนะครับ สถิตินะครับแข่ง8ชนะ4เสมอ3แพ้1นะครับหนึ่งในนั้นก็ไปแพ้นัดเปิดสนามให้กับลิเวอร์พูลเลย2-4ที่แอดมินจำได้เพราะว่า <laughs> เป็นไมเกรนแอดมินเป็นไมเกรนนะวันนั้นแต่ก็นั่งดูได้นะครับนั่งดูได้ปวดหัวตลอดเกมเลยเพราะงั้นทั้งอ้วกทั้งปวดหัวมัน <laughs> 15 แต้มนะครับสำหรับบอร์นมัธใน8นัดล่าสุดนะครับเป็นรองแมนซิอยู่1แต้มนะครับ ส่วน ผู้มาเยือนนะครับ Nottingham Forest นัดล่าสุดนะครับ ก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่แพ้ให้กับเชลซีไป0-3แบบแหมต้องไล่ แองออกไปเลยครับก็ เปลี่ยนมา เป็นชอนไดใช่ไหมฮะก็หยุดสถิติแล้วก็คือไปเก็บชัยชนะ ที่บอลยูโรป้าได้นะครับ2-0ก็ทำให้ Nottingham Forest จะฟอร์มดีขึ้นมาหรือไม่นะครับยังไงก็โปรดติดตามนะครับยังวัดอะไรได้ไม่มากนะครับแต่ว่าเป็น โมเมนตัมอาจจะมาหรือไม่นะครับยังไงโปรดติดตามนะครับโดยสถิตินัดล่าสุดที่แองเขาทำไว้นะครับ 5 นัดล่าสุดเนี่ยเก็บได้แค่แต้มเดียวนอกนั้นก็แพ้รวดนะครับ4นัดขณะนี้มีแค่5แต้มนะครับอยู่อันดับที่18อยู่ในโซนตกชั้นอยู่ แข่ง8ชนะ1เสมอ2แพ้5นะครับมีอยู่5แต้มนะครับไม่ดีนะครับ Nottingham Forest ขอให้ชอนไดทำผลงานได้ให้ Forest เนี่ยหนีขึ้นไปในโซนที่เรียกว่าตกชั้นก็แล้วกันนะครับขึ้นมาอยู่ ก่อนปีใหม่ขอให้ขึ้นมาอยู่อันดับที่11 12 13นี่ก็ถือว่าผลงานเยี่ยมแล้วครับ โปรดติดตามนะครับสำหรับแฟนๆ Nottingham Forest นะครับ คู่สุดท้ายนะครับ 5 ทุ่มครึ่งก็วันนี้แหละฮะ 5 ทุ่มครึ่งวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ที่ฮิลดิกินสันนะครับเอเวอร์ตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์สเปอร์จะเป็นผู้เบิกล่องยัดเยียดคนปาชัยพ่ายแพ้กับเอเวอร์ตันต้อนรับสนามใหม่ ในฤดูกาลนี้หรือไม่โปรดติดตามนะครับ เอเวอร์ตันยังไม่แพ้ที่ฮิลดิกินสันเลยนะครับยังไม่แพ้นะครับเก็บชัยชนะมาได้ต่อเรื่องเต็มที่ก็เสมอว่างั้นเถอะ ลุ้นว่าโทมัสแฟรงค์จะทำได้หรือไม่นะครับ เอเวอร์ตันเจ้าบ้านนะครับไม่ดีนะครับผลงานนัดล่าสุดแพ้ให้กับแมนซีไป0-2 ที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับทำให้ผลงาน ในตารางอยู่อันดับที่12นะครับมี11แต้มนะครับแข่ง8ชนะ3เสมอ2แพ้3นะครับส่วนสเปอร์ก็ไม่ดีนะนัดล่าสุดไม่ดีเลยครับ แพ้ คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่ามา1-2นะครับที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับทำให้ผลงานล่าสุดของสเปอร์อันดับตารางหล่นลงมาอยู่อันดับที่6นะครับจากอันดับที่3เลยครับหล่นลงมาอยู่อันดับที่6ซะละ แข่ง8ชนะ4เสมอ2แพ้2นะครับมีอยู่14คะแนนนะครับมาลุ้นว่า โทมัสแฟรงค์จะทำได้สำเร็จหรือไม่ยังไงก็โปรดติดตาม5 ทุ่มครึ่งของวันอาทิตย์นะครับนี่คือล่าสุดจริงๆนะครับล่าสุดจริงๆนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับตารางคะแนนแอดมินเอาไว้ในตาราง สไลด์ที่2นะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับมีเปลี่ยนแปลงก็คือลีดยูไนเต็ดนะครับที่เก็บ3แต้มได้เมื่อคืนนี้มีอยู่11แต้มวิ่งจากอันดับที่15นะครับอยู่อันดับที่13นะครับส่วน เวสต์แฮมแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมนะหลังจากแพ้เมื่อคืนแพ้กับลีดยูไนเต็ดก็อยู่อันดับที่19เดิมมี4แต้มนะครับ คาดว่าเวสต์แฮมกับวูฟเนี่ยฮะที่จะจองตั๋วไว้ก่อนครับโอ้ทีมใหญ่จะไปตกชั้นได้ไงล่ะเวสต์แฮม มันต้องผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับมีเวลาแก้ไขครับมีเวลาแก้ไขครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ